สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราอยู่กันที่บิ๊กซีหัวหมากซูเปอร์เซ็นเตอร์ที่นี่มีตู้คีบมากมายหลายแบบ และวันนี้เราอยู่กันที่ตู้คีบพวงกุญแจ เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือน้องชาวเวอร์ตัวนี้เลย นี่ตัวนี้เลย และเป้าหมายของเราไม่ได้มีเพียงตัวเดียวในวันนี้ และเลื่อนไปอีกสักนิดนึง เราก็จะเจอกับน้องทันเดอร์นั่นก็คือโปเกมอนอีวีอีกตัวหนึ่งนั่นเอง ที่วันนี้เราจะมาคีบไปด้วยกัน และน้องทันเดอร์ก็คือตัวนี้ มาดูกันว่าในงบ ร้อย เราจะได้น้องอีวีกลับบ้านไปกี่ตัวกันนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคน มาเริ่มที่ตัวแรกของเรานะครับเป็นน้องชาวเวอร์ตัวนี้นะครับผมเราใช้ท่าคีบแพมเพิร์ดในการคีบน้องนะครับที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้คือคนที่ไม่เคยคีบน้องอีวีตัวนี้มาก่อนเลยนี่เป็นการคีบครั้งแรกปล่อยขาคีบลงมางับน้องท่าแพมเพิร์ดลากน้องมาที่ปล่องแล้วปล่อยน้องลงปล่องไปเลย
Wow.
เรียบร้อยนะครับหนึ่งตัว ตัวที่สองของเรานะครับเราจะใช้ท่าคีบแบบเดิมนะครับคีบเหมือนเดิมนะครับแต่เราจะใช้เทคนิคใน TikTok ดูนะครับว่ามันจะได้ไหมเทคนิคที่ว่าคือการปล่อยให้ตู้หมดเวลาและขาคีบลงมางับน้องตุ๊กตาด้วยตัวเองนะครับผมมาดูกันว่าวิธีนี้จะได้ผลไหมหลังจากรอเวลาอยู่นานตู้ก็ได้เลิกทำงานปล่อยขาคีบลงมางับน้องท่าแพมเพิร์ดลากน้องมาเกือบจะถึงปล่องแล้วขาคีบก็ทิ้งน้องหน้าขมำอยู่หน้าปล่องแสดงว่าวิธีนี้สงสัยจะไม่ได้ผลสำหรับตู้นี้เห็นตุ๊กตานอนคว่ำอยู่ท่านี้เราดูแล้วว่ายังเล่นได้อยู่เราจะใช้ท่าสองหนึ่งในการคีบดูเพื่อมีคนสงสัยว่าพี่ครับพี่ครับท่าสองหนึ่งเป็นยังไงครับท่าสองหนึ่งก็คือหนึ่งขาเข้าบริเวณซอกคอและอีกสองขาอยู่ฝั่งตรงข้ามแค่นั้นเลยง่ายๆทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาก็ขึ้นอยู่กับองศาของขาคีบขึ้นอยู่กับมุมของตุ๊กตาว่าจะได้ท่านั้นไหมหลังจากรอเวลาอยู่นานในการเล็งขาคีบให้ได้ท่าสองหนึ่งเราก็ได้เลิกสักทีในการปล่อยขาคีบลงมางับน้องท่าสองหนึ่งแบบนี้แล้วก็ลากน้องมาที่ปล่องแบบแน่นๆแล้วก็ปล่อยน้องลงปล่องไปเลยหลังจากเราได้ตัวที่สองมาก็ต้องรอพนักงานมาจัดตู้ให้ใหม่เราก็เลยมาคั่นเวลาด้วยตุ๊กตาตัวนี้เห็นน้องน่ารักแบบนี้ก็เลยลองขอคีบสักทีเผื่อจะฟลุกได้น้องกลับบ้านอีกสักตัวหนึ่งพอปล่อยขาคีบลงมารู้ชะตากรรมเลยว่าน้องอยู่ที่นี่เหมือนเดิมแน่นอนเรากลับไปที่ของเรากันดีกว่า กลับมาที่ฟาร์มอีวีของเราเราก็จะเจอน้องนอนท่าเดิมเราก็เลยจะคีบน้องแบบเดิมด้วยท่าแพมเพิร์ดปล่อยขาคีบลงมางับน้องท่าแพมเพิร์ดและขาคีบก็ลากน้องมาเกือบจะถึงปล่องแต่ขาคีบก็ดันปล่อยน้องก็แทกขอบปล่องกระเด้งกลับไปที่เดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเห็นน้องนอนหน้าคว่ำแบบนี้เราก็นึกถึงตอนแรกที่เราคีบน้องเลยโอ้โหท่าสองหนึ่งดีๆนี่เองรู้สึกเหมือนแดจาวูปล่อยขาคีบลงมางับน้องท่าสองหนึ่งเป๊ะและขาคีบก็ลากน้องมาที่เกือบจะถึงปล่องแล้วก็ทิ้งน้องอยู่ข้างๆปล่องนู่นไกลเลยโอ้โหคีบไม่ได้แน่นอนเลยเปลี่ยนตัวเลยดีกว่างั้นตัดมาที่น้องอีวีอีกตัวนึงเลยดีกว่าเราจะใช้ท่าคีบแพมเพิร์ดในการคีบน้องรับรองได้ตัวเนี่ยไม่มีพลาดหลังจากเล็งอยู่นานประมาณสามชั่วโมงอ่ะไม่ใช่ล้อเล่นปล่อยขาคีบลงมางับน้องท่าสองหนึ่งอ้าวไม่เหมือนที่คุยกันไว้ที่คุยกันไว้หนึ่งท่าแพมเพิร์ดแต่ก็ลากน้องมาที่ปล่องแล้วก็ปล่อยน้องลงปล่องไปเลยหลังจากที่ได้น้องชาวเวอร์จนพอใจแล้วเราก็เลยไปต่อที่น้องทันเดอร์กันเลยน้องทันเดอร์เนี่ยเราเคยบอกวิธีคีบไปแล้ววันนี้มันก็เลยจะมาเป็นการตอกย้ำว่าไอสิ่งที่เราบอกไปเนี่ยมันสามารถบอกท่านผู้ชมได้ไหมว่ามันทำได้จริงหรือไม่ได้จริงแต่แต่ ไม่ใช่ว่าทุกตู้จะทำแบบนี้ได้ ให้เอาวิธีนี้ไปเป็นแนวทางในการคีบดู พูดมาซะเยอะลองคีบตัวแรกดูโอ้โหร่วงซะหมดท่าเลย แหมไม่ได้คีบนานมันก็ต้องเคาะสนิมกันบ้างนั่นน่ะแค่เหรียญแรก เดี๋ยวลองดูอีกทีคราวนี้รับรองว่ามีพลาดไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวเราขอเล็งแป๊บนึงมันก็จะเล็งนานนิดนึงไงเพราะมันนานแล้วไงเราไม่ได้คีบนาน เล็งขาคีบอยู่พักใหญ่แล้วเราก็ได้ท่าที่เราต้องการ ปล่อยขาคีบลงมางับน้องท่าแพมเพิร์ดลากน้องเข้ามาที่ปล่องแล้วก็ปล่อยน้องลงปล่องไปอย่างสวยงามเป็นไงบอกแล้ว ต่อจากนี้จะเป็นเทคนิคขั้นสุดยอดไว้ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาขาคีบเนี่ยไปคีบหูน้องหูน้องเนี่ยยาวออกมาใช่ไหมเราก็พยายามดันขาคีบเนี่ยให้มันไปหนีบกับหูน้อง แล้วเราก็หนีบน้องได้มาเห็นไหมแล้วเราก็พยายามปล่อยน้องเว้ยแต่น้องมันค้างพอค้างเสร็จแล้วก็ขยับขยับแล้วเรียบร้อยเราก็ได้น้องไปอีกตัวหนึ่งเหลือเวลาอีกหน่อยก็เลยลองเขี่ยเขี่ยน้องอีกตัวหนึ่งดูเผื่อจะฟุกได้อีกสักตัวหนึ่งแต่เวลามันเหลือน้อยแล้วเราก็เลยมาเล็งที่ตัวนี้แล้วขาคีบมันก็ปล่อยลงมาเลยงับน้องท่าแพมเพิร์ดแล้วก็ลากน้องมาที่ปล่องปล่อยน้องลงปล่องไปสวยงามได้มาอีกหนึ่งตัว และนี่คือน้องอีวีที่เราได้มาคุ้มค่ากันหนึ่งร้อยของเราสุดๆผมมีช่องอยู่สามแพลตฟอร์มนะครับเดี๋ยวขึ้นให้นะฝากไปกด sub กันด้วยนะถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแต่ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรเรามาคุยกันในคอมเมนต์ได้นะผมไม่ดุผมไม่กัดวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย